วางแผนการตายไว้แล้ว ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่มาแล้วทุกยุคทุกสมัยสำหรับนักร้องวงดนตรีชื่อดังแอ๊ด คาราบาว หรือยืนยงโอภากุล ขวัญใจพี่น้องครับที่เตรียมมีงานใหญ่ ฉลอง สี่สิบ ปีคาราบาวย้อนความทรงจำที่อยากจะลบเลือนแต่งานนอนนี้ใคร เลยจะรู้เรื่องเล่าหลังบ้านชีวิตหลังการทำงานแอ๊ด คาราบาวบทบาท การเป็นทั้งคุณตาและคุณปู่จะวางตัวยังไง ล่าสุดนักร้องคนดังแอ๊ด คาราบาว พร้อมมาตั้งโต๊ะเคลียร์เล่าเรื่องลับๆผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่ม กับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาและเปิดใจเรื่องการวางแผนบั้นปลายชีวิตไว้เรียบร้อยแล้ว บทบาทของแอ๊ด คาราบาวหน้าที่คุณตา คุณปู่เป็นยังไงบ้าง คงเหมือนตาเหมือนปู่คนอื่นทั่วไป ก็คือหลงหลานตามใจเขาอยากได้อะไรก็ให้เขาให้ทุกอย่างนี้ก็เพิ่งซื้อกีตาร์ให้เขาไปตัวหนึ่ง หลานคนไหนมีแววเป็นศิลปินตามรอยเราบ้าง ผมคิดว่าลูกหลานของผมทุกคนน่าจะได้สิ่งเหล่านี้ มาเพราะว่าเขามียืน เราคือเขาร้องเพลงไม่เพี้ยนจังหวะก็ได้ด้วยให้เขาโตกันกว่านี้ก่อนตอนนี้ยังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าเขาก็เริ่มเล่นเปียโนหัดกีตาร์กันถ้าใครจะตามรอยเราก็ดีใจ เพราะว่าเรามีต้นทุนอยู่แล้ว ถ้าเขาทำได้มันก็ง่ายเลยแต่ถ้าเขาทำไม่ได้เขาไปทำอาชีพอื่นก็แล้วแต่เขาเพียงแต่ว่าโตมาขอให้เขามีความสุขเพราะว่าที่ผมทำมาทั้งหมดตอนแรกคือเพื่ออาชีพแต่วันนี้ผมไม่ทำเพื่ออาชีพแล้วผมทำเพื่อชดใช้ประชาชนผมได้มาจากประชาชนผมก็ทำเพื่อความสุขแล้วก็ให้คืน นอกกลับสังคม ได้รับการจัดอันดับให้เป็นศิลปินที่รวยที่สุดในประเทศไทย ผมเฉยๆเพราะผมไม่ใช่คนในวงการนั้นชีวิตผมอยู่แต่ในดนตรีได้จัดอันดับในธุรกิจก็ดีเหมือนกัน คิดว่าจะทำเพลงไปถึงเมื่อไหร่ จนกว่าผมจะร้องไม่ไหวอะผมดูบีบีกิงอายุเก้าสิบแล้ว นั่งเก้าอี้ร้องเขาก็ยังร้องได้นั่นแหละคือความสุขจริงๆเพราะตอนนี้ที่ผมทำผมไม่ได้ทำเพื่อเงินแล้วผมทำเพื่อความสุขและก็มีน้องๆในวงที่เขายังอยากไปต่อกับผมอยู่ผมทำให้พวกเขาเพื่อเราทำทุกวันนี้จะอยู่กับเราไปจนวันตายเพื่อจิตวิญญาณของเราให้เรามีความสุขแต่ละวันตื่นขึ้นมายังมีความหมายในแต่ละวันตื่นมาแบบเป็นผู้ให้เราเป็นผู้รับมาตลอดชีวิตกว่าสี่สิบปีตอนนี้เราเป็นผู้ให้บ้างเพราะมันเหลืออีกยี่สิบปีผมก็ตายแล้วมั้ง อย่าเพิ่งรีบสิอยู่ด้วยกันไปนานๆก่อน อยู่เพื่อให้คนเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวผมไม่เอาดีกว่าอย่ามาดึงผมไว้นะถ้าผมป่วยก็ปล่อยให้ผมไปตามธรรมชาติอย่ามาเลี้ยงไข้ไม่เอาผมวางแผนไว้หมดแล้วอย่างทุกวันนี้ผมดูแลพี่ชายเห็นพี่แล้วมันทรมานผมบอกเลยผมไม่เอาแบบนี้แหละผมไม่เอาถ้าไปไปเลยปรากฏว่าไปแบบนั้นดีกว่าไปโดยทำไปโดยธรรมชาติ ลูกๆมีอยากให้เลิกรับงานหรือหยุดพักบ้างไหม ลูกขออย่างเดียวว่าพ่ออย่าดื่มมากแค่นั้นเองผมให้คำตอบว่าจะพยายามหัวเราะคนทำเหล้าทำเบียร์ขายจะไม่ดื่มได้ยังไงล่ะ